วันนี้ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเนวินชิดชอบ โพสต์ข้อความผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ลุงเนวิน โดยมีใจความสำคัญว่าในปีหน้า สองพันยี่สิบหก จะไม่มีการต่อสัญญาจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบ ชิงแชมป์โลก หรือ MotoGP โดยปี สองพันยี่สิบหก ประเทศไทยจะทำการจัดการแข่งขันเป็นปีสุดท้ายแล้ว โดยเนื้อหาของโพสต์กล่าวว่า
ขอบคุณแฟน ThaiGP สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทย ขอบคุณคนบุรีรัมย์ทุกคนที่ร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน MotoGP สนามแรกของการแข่งขัน MotoGP สองพันยี่สิบห้า และเป็นเจ้าบ้านที่ดีให้การต้อนรับดูแลนักท่องเที่ยวและแฟน MotoGP ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจากทั่วทุกมุมโลกที่เดินทางมาเยือนบุรีรัมย์ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาแฟน MotoGP จำนวน สองแสนสองหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบสี่ คนที่เข้ามาชมและเชียร์นักแข่งในดวงใจตลอด สาม วันที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปรากฏการณ์ใหม่ของสนามช้าง อินเตอร์เนชั่นแนล เซอร์กิต และเป็นสถิติใหม่ของ MotoGP สนามแรก สร้างเม็ดเงินหมุนเวียนมากกว่า ห้าพันสี่สิบสาม ล้านบาท ทั้งภายในจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดอื่นๆ ที่มีนักท่องเที่ยวและแฟนๆ MotoGP เดินทางไปท่องเที่ยวทั้งก่อนและหลังการแข่งขันเสร็จสิ้น MotoGP เป็นการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ที่ดีที่สุดในโลก เป็นรายการกีฬาที่มีผู้ชมมากที่สุดรายการหนึ่งของโลก เกือบ หนึ่งพัน ล้านคนจากการถ่ายทอดสดไปมากกว่า สองร้อย ประเทศทั่วโลก สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนล เซอร์กิต ประเทศไทย ได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งใน ยี่สิบสอง สนามแข่งขันของโลก และปีนี้ได้รับเกียรติให้เป็นสนามแรก เปิดการแข่งขัน MotoGP สองพันยี่สิบห้า เป็นที่จับตาดูของแฟนๆ มากที่สุด เพราะเป็นสนามเปิดตัวนักแข่ง และรถแข่งของแต่ละทีมด้วย ประเทศไทยจัดการแข่งขัน MotoGP มา เจ็ด ปีติดต่อกัน โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นผู้จัดการแข่งขันในนามของรัฐบาล ซึ่งเป็นไปตามเงื่อนไขของเจ้าของลิขสิทธิ์จัดการแข่งขันที่ต้องการทำงานร่วมกับรัฐบาล เพื่อความมั่นใจว่าสามารถจัดการแข่งขันได้เรียบร้อยและสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาหรือ sport tourism ในขณะที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตเป็นผู้ให้การสนับสนุนให้ใช้สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตเป็นสนามแข่งขันโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายทุกปีและพร้อมให้การสนับสนุนตลอดไปหากรัฐบาลยังจัดการแข่งขันอยู่รายได้จากการจำหน่ายบัตรเข้าชมการแข่งขันและรายได้จากผู้สนับสนุนการแข่งขันหรือสปอนเซอร์เป็นของรัฐบาลทั้งหมดบริษัทบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจำกัดในฐานะเจ้าของสนามช้างไม่มีรายได้ทางตรงจากการจัดการแข่งขันและต้องเสียรายได้จากการส่งมอบสนามให้รัฐบาลใช้เตรียมการจัดการแข่งขันและแข่งขันเป็นเวลาหนึ่งเดือนคิดเป็นมูลค่าประมาณ สิบ ล้านบาทบริษัทได้รับรายได้ทางอ้อมและมีความพึงพอใจแล้วคือเงินหมุนเวียนและเงินสะพัดในจังหวัดบุรีรัมย์ประชาชนคนบุรีรัมย์ทำธุรกิจการค้าร้านอาหาร โรงแรม ที่พัก มีรายได้ และที่สำคัญที่สุดคือทำให้นักท่องเที่ยว และแฟนกีฬามอเตอร์สปอร์ตทั่วโลกรู้จักบุรีรัมย์ซึ่งมีมูลค่าสูงสุดจากการได้รับเลือกให้เป็นสนามแข่งขัน MotoGP เป็นรายได้ที่คุ้มค่า และเป็นประโยชน์ในระยะยาว อย่างไรก็ตาม ผมเพิ่งได้รับทราบอย่างเป็นทางการ จากการกีฬาแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นข่าวเดียวกันกับที่แฟน MotoGP ได้ยินมาก่อนหน้านี้ คือรัฐบาลจะลงทุนจัดการแข่งขัน MotoGP ปี สองพันยี่สิบหก เป็นปีสุดท้าย และจะไม่ต่อสัญญาจัดการแข่งขัน MotoGP อีกแล้ว ซึ่งต้องยอมรับการพิจารณาตัดสินใจของรัฐบาล แม้ว่าจะรู้สึกเสียดายอย่างมาก เพราะการจัดการแข่งขัน MotoGP รัฐบาลลงทุนปีละไม่เกิน ห้าร้อย ล้านบาท และมีภาคเอกชนเข้ามาร่วมสนับสนุนอีกไม่น้อยกว่าปีละ สามร้อย ล้านบาท แต่สร้างเงินทุนหมุนเวียนส่งเสริมธุรกิจกระตุ้นเศรษฐกิจมากกว่า ห้าพัน ล้านบาท แต่เมื่อรัฐบาลตัดสินใจแล้ว สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตในฐานะผู้สนับสนุนรายหนึ่ง ก็ต้องยอมรับและขอแจ้งให้แฟน MotoGP ชาวไทย ได้ทราบว่าปีหน้าจะเป็นปีสุดท้ายของไทย จี พี หากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และรัฐบาลไม่ทบทวนการตัดสินใจ และยังคงยืนยันที่จะไม่ต่อสัญญาจัดการแข่งขัน MotoGP ในประเทศไทย ขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมกันสร้างไทย จี พี ให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ปีหน้าพบกันใหม่ที่ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตบุรีรัมย์มาเชียร์และมาลา MotoGP ด้วยกัน เนวินชิดชอบ ประธานสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า ดับเบิลยู อาร์ เอ็น